ทุกๆครั้งก็จะต้องเอ่อมีการจิบน้ำก่อนนะฮะไม่งั้นคอจะแห้ง ถ้าเป็นผมเนี่ยต้องต้องจิบน้ำก่อน อันนี้คือตัวจริงนะ <laughs> เอามามาเรียนต่อกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้เรียนถึงในเรื่องของ support and resistance แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเรียนในเรื่องของ demand supply ละกันนะครับ ต่อไปก็จะพูดในเรื่องของ timing การดู timing หรือว่าในช่วงเวลาในช่วงของการวิเคราะห์นะครับ อาจจะพูด เขาเรียกว่าอะไรอะพูดช้าบ้างเร็วบ้าง แล้วก็ติดขัดบ้างก็ก็ก็ต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะครับว่าเพราะว่าตอนนี้มีอาการปวดฟันนิดหน่อย แต่ก็ยังยังไม่หายดีเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าผุอีกหรือเปล่าเนี่ย มามารู้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องของ Demand Supply นะครับ ความแตกต่างของ Demand Supply เนี่ย กับไอตัว กับตัว Support and Resistance เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ได้สอนไปแล้วก็คือ อย่างเมื่อคลิปที่แล้วได้สอนไปก็คือ Support and Resistance เนี่ย เราจะมองเป็นจุดสองจุด ใช่ไหมฮะ เราจะมองเป็นจุดสองจุด ก็คืออ่า ราคาที่มา test ณราคาไหนราคาหนึ่งเนี่ยสองครั้ง อาจจะ สาม สี่ ครั้ง ห้า ครั้งหรือไปเรื่อยๆ อันนี้คือการ test แต่เรื่องของ demand supply ตรงเนี้ย อ่าใช่ demand supply เนี่ยเราจะมองในเรื่องของการ test เหมือนกันการ test แต่เรา test เป็นโซนก็คืออาจจะมีความอาจจะมีอ่า range ในเรื่องของราคาเนี่ยอาจจะมากน้อยไม่เท่ากันในแต่ละ time frame นะครับอาจจะเราจะไม่ได้มองเป็นจุดสองจุดละเราจะมองเป็น โซน นะครับโซนราคาที่มีความน่าจะเป็นในเรื่องของการพักตัวพักตัวเพื่อไปต่อหรือว่าพักตัวเพื่ออ่า retest กลับนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของทฤษฎีกันก่อนแล้วกัน จะให้ดูทฤษฎีก่อนเพื่อแบบ เราอาจจะไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย โอเค เรื่องของ demand supply อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เป็นของ เพจ Forex Trade Review นะครับก็ก็เขาจะวิเคราะห์ในเชิง demand supply ก็สามารถไป ดูเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ของเขาได้นะครับ อันนี้ก็คือตามนี้เลยชื่อ Facebook แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็คือ Forex Trade Review นะครับ ก็ก็ ให้ไปติดตามดูนะครับ ก็แนะนำว่าโอเคนะแกก็สอนดีอยู่นะครับ ถ้าเราเห็นเนี่ย ในเรื่องของ demand supply เนี่ยเขาจะเป็นโซนละเห็นไหมจะเป็นโซนโซนสีเขียวโซนสีเขียวนะครับสีเขียวสีฟ้าอันนี้ครับก็คือเป็นโซน demand supply ไอ้ส่วนเส้นแดงๆเนี้ย เส้นแดงๆตรงเนี้ยเส้นแดงๆตรงเนี้ยก็คือจะเป็นส่วนแนวรับแนวต้านนะครับอย่างที่ ที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็ลองดูดูกันได้นะครับ อันนี้ก็คือแนวรับแนวต้านนะครับ เห็นไหมโซน demand supply โซน demand supply นะครับ อันนี้ก็คืออการใช้ Fibonacci นะครับ เพื่อหาจุด retracement หรือจุด breakout นะครับ ดูทฤษฎีกันต่อ เรื่องของ demand supply นะครับ เราจะเราจะมองเป็นโซนหลักๆเลยก็จะมีอยู่ สี่รูปแบบแล้วกัน พูดง่ายๆคือสี่รูปแบบ นี่คือรูปแบบที่ หนึ่ง รูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือ เรื่องของ rally นะครับ rally rally ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ base base ก็คือการสร้างฐานราคานะครับเห็นไหม rally base rally เนี่ยก็คือถ้าเป็น rally เนี่ยก็คือไปต่อ นะครับ การสร้างฐานราคาก็จะมีในเรื่องของอมีใน สาม รูปแบบอย่างที่เขาบอกนะครับ ขึ้นมาแล้วก็พักตัวเป็นกราฟแดงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ ทีนี้การใช้สีกราฟเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอมาใช้เป็นสีแดงหรือสีเขียวตามเขาก็ได้นะครับ เราสามารถปรับแต่ง Control Adjust อะไรต่างๆ ได้ตาม ตามความต้องการของเรา แต่หลักๆเลยก็คือ เขาจะมองเป็นลักษณะของ price action นะครับ ในเรื่องในในในเวลาที่เราจะดูเป็น demand supply นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้แดง สอง แท่ง อันนี้แดง หนึ่ง แท่งนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นลักษณะของการสร้างฐานราคานะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ สาม มาดูต่อไปนะครับ อ่า อันนี้ rally base drop นะครับ rally ก็คือขาขึ้นใช่ไหมฮะ อ่า ก็คือขึ้นนะครับ base ก็คือการสร้างฐานหรือการพักตัวของกลุ่มราคานั่นเองนะครับ ทีนี้ drop drop ก็ตรงตัวเลยครับ drop ก็คือการ ที่ราคาเนี้ยมัน มีการทุบลงนะครับ อ่า ก็จะมีรูปแบบเห็นไหมฮะ ก็จะมีรูปแบบแบบนี้ การการสร้าง base นะครับ การสร้างจุดพักราคานะครับ อันนี้ก็คือ อ ถามว่าใช้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็อาจจะใช้ได้จริงในช่วง บางเวลาเท่านั้นนะครับ คือไม่ได้ไม่ได้ confirm ว่า ลักษณะนี้มันจะเกิดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะต้องดูอ้างอิงตามนี้เป็น reference เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในบางจังหวะบางโอกาสเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดแบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์ของใครเนี่ยจะ อ่านตลาดแล้วก็จะ อยู่ในตลาดนั้นเนี่ยมากหรือน้อยนะครับ เราเห็นมุมมองกว้างๆครับ เราเจอสภาวะหลายๆสภาวะ เจอข่าวแรงๆอะไรพวกนี้ก็เป็นผลเหมือนกันนะครับ หลักๆเลยพวกกลุ่ม อะไรนะรูปแบบราคาพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นในหลายๆ time frame นะครับ ก็ค่อยๆไล่ดูแล้วกัน ไล่หาแล้วกัน แต่ไม่ได้ว่าต้องไปเน้นแบบต้องมีแดงหนึ่งแท่งสลับเขียวเป็น pin bar อะไรเป็น long leg doji อะไรแบบนี้นะครับ ก็เอาเอาแต่พอดีพอดีนะครับ <laughs> เวลาดูก็จะได้ไม่งง เอาแต่แบบพอประมาณแล้วกัน นะครับ จะได้ไม่งง ทีนี้มาดูต่อไป นี่คือ Rally Base Rally นะครับ แล้วก็ Rally Base Drop ทีนี้มาดู Drop Base Drop บ้างนะครับ คล้ายๆกันก็ drop ก็คือลง base ก็คือการการสร้างกลุ่มฐานราคาใหม่นะครับ แล้วก็ drop ต่อนะครับ ก็จะมีลักษณะ สาม รูปแบบที่เขาได้ยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นนะครับนะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปอ้างอิงอะไรกับสีแดงสีเขียวมานะครับ สีแดงสีเขียวนี่มันคือ ถ้าพูดง่ายๆมันคือเรื่องของอารมณ์นะครับ คือในระดับ firm trading เนี่ยในระดับ อองค์กรหรือบริษัทที่เขา ทำการซื้อขายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องสีเท่าไหร่ เขาจะใช้เป็นประเภทของ bar chart แทน bar chart ก็ได้สอนไปแล้วนะครับ ในเรื่องของการปรับจากแท่งเทียนมาเป็น bar chart ทำยังไงนะครับ ก็ลองอย้อนไปดูแล้วกัน นะครับ ย้อนไปดู ตอนนี้มาต่อในเรื่องของ drop base rally นะครับ drop ก็คือทิศทางขาลงนั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็ rally ก็คืออการการสร้างกลุ่มฐานราคาใหม่ แล้วก็ เอ้ย base นะครับ เป็นการสร้างกลุ่มราคาใหม่ กลุ่มฐานใหม่ แล้วก็ rally เนี่ยก็คืออดันขึ้นไปนะครับ ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ก็จะมีการดูคุณภาพนะครับ ในเรื่องของการดูคุณภาพเนี่ยลักษณะของ range หรือว่า ของ จุด ราคา gap ที่มันกระโดดขึ้นไป อันนี้ก็อันนี้ก็ค่อนข้างมีผลนะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลาด้วย อย่างเช่นปิดกราฟวันศุกร์เรามาเปิดวันจันทร์อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ถ้าในรายชั่วโมง อย่างเช่น เราจบชั่วโมงที่แล้ว เราแท่งต้นชั่วโมงนี้มันกระโดด gap เนี่ย ก็ต้องเป็นจุดที่น่าพิจารณานะครับ ก็ลองอ่านๆกันได้นะครับ search ไปว่า demand and supply นะครับ แล้วก็กดอะไรก็ได้ขึ้นมาลองอ่านดูนะครับ ต้องเอ่อก็คืออยากให้ลองอ่านหลาย ๆ หลาย ๆ เว็บไซต์นะครับ หรือหลาย ๆ ที่แบบ หลาย ๆ เว็บบล็อกนะครับ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไร เพื่อเป็นการ รับข้อมูลนะครับรับข้อมูลในหลาย ๆ แหล่ง แล้วก็เอามาลองปรับใช้บางแหล่งเขาก็จะบอกแบบอบอกเขาจะ ไม่ได้บอกบางจุดเงี้ยครับแต่ว่าบางเว็บบล็อกเนี่ยเขาก็จะบอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะได้แบบ มาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราได้ข้อมูลมันตรงนี้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามาปรับใช้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เท่าไหร่ ทีนี้เดี๋ยวพามาดูกราฟเลยดีกว่า ทฤษฎีหลักๆเลยก็มีอยู่แค่นี้แหละครับมีอยู่ สี่รูปแบบนะครับ Rally Base Drop อะไรพวกนี้แหละ นะก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ ย้ายกราฟก่อน อันนี้เป็น ตลาดตลาดฟิวเจอร์นะครับของต่างประเทศก็คือถ้าเราผมผมเนี่ยส่วนตัวจะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวอ้างอิงว่าเราจะเทรดอะไรยังไงก็คือใน อันนี้ก็คือจะเป็นดาวโจนส์ของอเมริกานะครับ ก็เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ อเมริกา แล้วก็ NASDAQ ของอเมริกาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ยู เอส ดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์ก็เป็นของค่าเงินอเมริกานั่นแหละครับ ดูความแข็งแรงนะครับ เอาไว้เวลาเทรด เวลาเราเทรดคู่เงินเนี่ยเราก็ต้องดู ค่าเงินหลักนะครับ แล้วก็มาเทียบกันนะครับ อันนี้เป็น Euro Stoxx ก็เป็น เป็นหุ้นกลุ่มของของยูโรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งเศส สเปน เออไม่รู้ไม่อ่าไม่ใช่ เป็นกลุ่มของฝรั่งเศสพวกไออะไรอะ อะไรนะ เยอรมันอะไรพวกเนี้ย นะครับ แล้วก็ DAX DAX ก็เป็นของเยอรมันนะครับ แล้วก็มี จริงๆมันต้องมีของอ่าของของ ของของ ยู เค ด้วยนะครับ ยู เค ร้อยเงี้ย แต่ไม่รู้ว่ามีไหม ถ้ามีก็คงจะไม่ได้เอามาใส่นะครับ ก็เป็นนิกกี้ นิเคอีนะครับนิเคอีหรือเรียกง่ายก็นิกกี้นั่นแหละนะครับ ก็เป็นของของอ่า Japan นะครับ แล้วก็มาของเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ก็เป็นพวกน้ำมันดิบนะครับ ที่ตอนนี้ก็ราคา วันนี้ก็วันที่วันที่สองเมษายนนะครับ ก็มีการปั่นราคากันเมื่อกี้นี้ที่เข้าไปดูข่าวแวบๆนะครับ ระหว่างทรัมป์ทางเจ้าชายซาอุแล้วก็ทางปูตินนะครับ ก็มีการดันราคาขึ้นไปแล้วก็ตบลงมานะครับ ก็ต้อง อดูข้อมูลต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า เมื่อกี้ก็สอนสอนเขาเรียกว่าอะไร support resistance ไปนะครับ อย่างตัวนี้ที่เคยค้างไว้ที่บอกว่ามันเป็น มันมี demand supply ที่เยอะมาก เวลาดู demand supply เนี่ยเราก็จะดูเป็นเป็น trend ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างตรงนี้ ยกตัวอย่างตรงนี้ จากตรงนี้นะฮะจากตรงนี้ไปจากฝั่งขวานะ ดูฝั่งขวา อันนี้ก็คือ อ่า really ใช่ไหมฮะอ่าเป็นเป็น drop ใช่ใช่ตรงนี้เป็น drop drop ตรงนี้จะเป็น break ใช่ไหมครับ break break แล้วก็ really นะครับ เห็นไหม ก็เป็นอ่าก็เป็น break ต่อเป็นการพักฐานราคานะครับ แล้วก็แล้วก็ ตัว drop นะครับ drop แล้วก็มาพักฐานราคาใหม่ เห็นไหมฮะพักฐานราคาแล้วก็ไปเป็น really ต่อนะครับ ลักษณะนี้มันคืออะไรนะครับ มันก็คือ ทฤษฎีของ Dow Theory นะครับ อย่างที่บอกไปถ้าจำกันได้ นะครับ อันนี้คือ low อันนี้คือ high นะครับ เห็นไหม อันนี้คือ new new high อันนี้คือคือคือ low อันนี้คือ new low อันนี้คือ high นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น new high นะครับ เห็นไหมมันก็จะคือการยกตัวยกฐานราคาที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ นั่นก็คือแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง ถ้าเราเรียกง่ายๆเห็นไหม เขาก็ตีไปเลยตี trend line เมื่อกี้สอน trend line ไปใช่ไหมครับ ก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ นะฮะ มันก็มีหลาย ๆ อย่าง ทีนี้การดู ในส่วนของ sup supply demand supply เนี่ย คือไอ้ rally base drop อะไรพวกเนี้ยคือเราไปสามารถไปหามา confirm ที่หลังได้นะครับ แต่การดูจริง ๆ เนี่ย จะสอนดูในเรื่องของ ของไส้มากกว่า โอ้ตีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย โอเค มา ทีนี้มาดูของไส้ดีกว่า อ่า อันนี้คือกราฟปัจจุบันนะครับ ของคู่เงิน จี บี พี เอ ยู ดี นะครับ ก็คือลอนดอนต่อออสซี่นะครับ เอามาเทียบระหว่างคู่เงินลอนดอนกับ จับคู่กับคู่เงินออสซี่ครับออสเตรเลียเอามาจับคู่กัน ทีนี้ การดู ไอ้พวกเนี้ยก็คือ ส่วนตัวแล้วใช้ trick ส่วนตัวแล้วกันนะครับ ผมจะดูเป็น ประเภทของไส้เทียนนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นจุดเล็กๆ สีแดงเท่า เห็นไหมฮะ บริเวณนี้ เห็นไหมแท่งนี้เลย แท่งนี้ แท่งแดงแท่งนี้ครับ ตรงนี้ผมจะตีเป็น demand แล้วกัน เห็นไหมฮะ demand เพราะมันขึ้นไปแล้วมันไปเลยนะครับ ก็คือ demand demand ก็คือ คืออุปสงค์อะ <laughs> พูดง่ายๆ อุปสงค์อุปทานนะครับ demand supply อุปสงค์ก็คือความต้องการใช่ไหมความต้องการที่จะซื้อ อุปทานก็คือความต้องการที่จะ ขายอะไรพวกนี้ ในเรื่องเศรษฐศาสตร์ก็นะครับ ใช่ไหมนี่ก็คือ supply เอ้ยคือ demand demand นะครับ ตรงนี้ก็คือ demand ถ้าเป็นผมนะ ผมจะมองอันนี้ก็คือ demand เราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้คือ demand นะครับ แล้วก็ย้อนไปทางซ้ายมือนะครับ เห็นไหม ไปทางซ้ายมือก็จะเป็นกลุ่มราคาพวกนี้นะครับ กลุ่มราคานี้ถามว่ากลุ่มราคานี้กลุ่มราคาทางตรงเนี้ย นำมาอ้างอิงให้เป็น sup ให้เป็น demand ได้ไหมก็ตอบมาได้นะครับ แต่จริงๆควรเอามาอ้างอิงไหมก็ ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าการเกิด โซนที่มัน fresh หรือว่าโซนโซนใหม่เนี่ย จะ เฟรไอโซนที่มีความสดใหม่เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงมากกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ demand เนี่ย demand supply เนี่ยเมื่อราคาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นวิ่งลงมาทดสอบบ่อยๆเนี่ย โอกาสที่มันจะทะลุเนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับ มันไม่เหมือนไม่เหมือน support and resistance นะครับ ก็คือ support and resistance เนี่ยก็คือถ้ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงมา test บ่อยๆ แล้วมันไม่ผ่านเนี่ยแสดงว่าแนวแนวนั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง โอเคไหม แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ demand supply เนี่ยเมื่อมันลงมาขึ้นลงมา test บ่อยๆเนี่ยมันคือแนวนั้นเนี่ยเริ่มไม่แข็งแรงแล้ว แล้วก็เริ่มไม่ใช่โซนที่ ที่เราจะตั้งรับกันนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่มันแตกต่างกันระหว่าง demand supply ผมก็เลยเลือกที่จะสอน support and resistance ก่อนเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ค่อยมาเรียน demand supply นะครับ ทีนี้ตรงไหนจะเป็น supply ล่ะเห็นไหมมี demand แล้ว ตรงไหนจะเป็น supply ก็ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ แท่งนี้ ไม่รู้เห็นกันไหม นี่แท่งนี้แท่งแท่ง อ่าแท่งแท่งที่เป็นไส้ยาวๆเนี่ย ลบยังไงวะ เห็นไหมฮะแท่งที่เป็นแท่งดำไส้ยาวๆเนี่ย นะครับ เห็นไหมอ่าอันนี้แหละก็คือเป็นเป็น supply ถ้าผมมองนะผมจะมองอย่างนี้ ถ้ากราฟราคามาในลักษณะนี้เนี่ยเห็นไหมมันยังอยู่ในโซนของ supply นั่นคือ การมีความ ต้องการที่ขายในระดับที่ต่อเนื่องเห็นไหมครับอันนี้เป็นกราฟหนึ่งชั่วโมงเราดูนะครับ หนึ่งชั่วโมงอันนี้คือสี่ชั่วโมงที่แล้วย้อนกลับไปขายต่อเนื่องขายอีกแล้วก็ยังไม่ confirm แท่งนี้คือยังไม่ confirm นะครับ แล้วก็แท่งนี้ก็คือยังขายต่อเนื่องนั่นแสดงว่าในโซนบริเวณโซนเนี้ย นะฮะ มีความต้องการในการขายที่ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้ confirm นะครับแต่เรา confirm ด้วย ลักษณะของราคานะครับแต่ถ้าอยากให้ confirm ชัวร์ๆมากกว่านี้ก็ หาเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เทรนด์ละลักษณะของเทรนด์ประเภทเทรนด์นะครับประเภทเครื่องมือ ของเทรนด์เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นประเภทของเทรนด์ เดี๋ยวนะ เห็นไหมฮะประเภทของเทรนด์หรือ oscillator ก็ได้หรือจะเอาเป็น volume ก็ได้เอามา เอามาตรวจจับนะครับเพื่อหาความน่าจะเป็นเพราะว่าถ้าเราจะทำกำไรในตลาดนี้ใช่ไหมครับตลาดพวกนี้ตลาดหุ้นตลาดอะไรที่เราจะต้องเข้าไปเทรดเก็งกำไรเนี่ย ก็ควรจะรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับแต่ละประเภทเนี่ยมัน ใช้ยังไงแล้วก็แต่ละตัวเนี่ย มันใช้ยังไงถ้าถามว่าต้องต้องรู้สูตรคำนวณอะไรไหมก็รู้ไว้บ้างก็ดีนะครับว่ามันคำนวณมายังไงเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยมันจะได้ใช้ถูกนะครับ ถ้าเราไม่รู้เลยนะมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะเวลาเราใช้แบบเออเราก็ใช้ไม่รู้คำนวณยังไงเขาบอกว่าใส่ตัวเลข ค่าอ่าอะไรอะ adjust ค่านั้น adjust ค่านี้ก็ใส่ตามเข้าไปอันนี้ก็คือไม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเน้นให้ศึกษาก่อน แต่ไม่ต้องไปลงรายละเอียดถึงขนาดว่าแบบสูตรนี้แม่งมันต้องใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือก็เยอะไปนะครับเอาแต่พอประมาณนะครับเอาเราเราเราเน้นใช้งานเราไม่ได้แบบเน้นเอาไปพัฒนาแต่ถ้าจะเอาไป เขียนเป็น อี เอ เองหรือแบบระบบ Auto Trade อย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องศึกษานะครับศึกษาไว้นะครับ มา ก็คือ Demand Supply นะครับทีนี้เป็นไง เห็นแท่งแดงแท่งนี้ไหมครับแท่งแดงแท่งนี้ จริงๆแล้วไอ้ตรงไส้ตรงเนี้ยไส้ไส้ล่างเนี่ยก็คือเป็นโซนของ Demand นะครับ ที่คนคนรอเก็บกันนะครับในแท่งในรายหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมฮะ คนก็จะรอเก็บกันนะครับอันนี้คือหนึ่งชั่วโมงแท่งนี้นะเมื่อถ้าเราย้อนไปดูสักห้านาทีแล้วกัน ห้านาทีตรงไหนเห็นไหมฮะ ห้า นาทีแท่งนี้แท่งแท่งแดงยาวนี่ เห็นไหมฮะ ทุบลงมาปั้งคนไล่ซื้อเก็บปึ๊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 บเห็นไหมฮะ เยอะเลย อันนี้ก็คืออาจจะตีความได้ว่ามันก็เป็นเป็นเป็น demand เหมือนกันนะครับ เป็นความต้องการเหมือนกัน การยอมรับราคานั้นๆในการจ่ายนะครับ เห็นไหมสามยอดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น supply เหมือนกันนะครับ ถ้า ตีเนี่ย เห็นไหมก็จะเป็นโซน โซน supply นะครับเห็นไหมขึ้นมาขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรอะเป็นเป็นโซนแนวรับแนวต้านเก่าของจุดตรงนี้ ของแท่งตรงนี้นะครับ ปลายไส้นะครับ ตรงนี้เมื่อกลุ่มราคานี้มาถึงแล้วมาเจอ มาเจอแนวรับแนวต้านเดิมนะครับ ก็สร้างเป็นราคา base ใหม่ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็น really นะครับ กราฟขึ้นเป็น really อันนี้อันนี้ก็คือเป็น base ใน สามไส้นี้ก็คือเป็น base นะครับ จากนั้นก็มีการ drop ลงมา เดี๋ยวจะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น แมค ดี แล้วกันนะครับ เครื่องมือที่เขาใช้กันบ่อยๆ เห็นไหมฮะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง แมค ดี เป็นไงครับ แมค ดี ก็บอกว่าความผันผวนเนี่ยสูงแล้วนะ บริเวณเนี้ยความผันผวนสูง แต่ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับเมื่อไส้เดิมเนี่ยเห็นไหมฮะ จุดยอดเห็นไหมฮะจุดยอดของตรงนี้ จุดยอดของตรงนี้ กับจุดยอดของตรงนี้ โอเค จุดยอดของตรงนี้ใช่ไหมฮะกับจุดยอดบนเท่ากันนะครับ แต่จุดยอดบนของ แมค ดี เป็นยังไงครับ แมค ดี ตรงนี้สูงกว่า จุดยอดของตรงนี้น้อยนะครับ ต่ำต่ำกว่าจุดยอดนี่เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นเทรน slope ลงนะครับ แต่เมื่อตรงนี้มันสูงกว่าเห็นไหมฮะ มันก็จะเกิดเป็นอ่า divergence นะครับ divergence ก็คือรูปแบบที่ไม่สอดคล้องกันระหว่างกลุ่มราคากับ กลุ่มเครื่องมือตัวชี้วัดนะครับ ที่เขาตรวจจับได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าไอตัว อันเนี้ยคือ ถ้ามันขัดแย้งกันแล้วมันจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไร มันจะต้องแบบ เตรียม short เตรียม buy อะไรเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยมีปัจจัยไหนที่เข้ามาหนุนบ้าง หรือว่ามีข่าวอะไรที่แบบเป็นข่าวนอกข่าวด่วนอะไรพวกเนี้ย ก็ถ้าข่าวนอกข่าวด่วนจริงๆ ก็ต้องให้ติดตามทาง Bloomberg นะครับ แนะนำให้ติดตามทาง Bloomberg เพราะว่า Investing กับ Forex Factory เนี่ยก็คือเขาจะเป็นปฏิทินข่าวนะครับ เขาจะอัปเดตไม่ค่อยไม่ค่อยทันนะครับ ถ้า Bloomberg เนี่ย Bloomberg อ่า Breaking News อะไรพวกเนี้ยหรือว่าจะเป็น ซี เอส ซี เอ็น เอ็น อะไรพวกเนี้ยก็จะอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับ แต่ถ้ามีเวลาก็ลองเข้าไปอ่านกันดูนะครับ มาเข้าเรื่องต่อเลยละกัน เห็นไหมฮะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเราจะรู้เลยว่าคู่เงินสองคู่นี้ที่เอามาจับคู่กันเนี่ยจะมี Demand Supply ที่เยอะมากนะครับ ดูจากไส้แล้วกันนะครับ ถามว่าควรเล่นไหมก็ไม่ควรเล่นนะครับ สถานการณ์แบบนี้กราฟ เอช หนึ่ง นะครับ เห็นไหมนี่ก็คือ supply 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 นะครับ เห็นไหม supply supply นี่ก็คือ demand demand นะครับ supply supply demand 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 คือมันมันซิ่งเกินไปอะเวลาถ้าเราถ้าเราจับจุดได้ก็โอเคนะ แต่ถ้าถ้าเราแบบใจยังไม่นิ่งพออย่างมือใหม่อย่างเงี้ยเรายังไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรสภาวะจิตใจเรายังไม่ค่อยได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นก็ก็ทิ้งคู่นี้ไปก่อนนะครับ จริงๆ จี เอ เนี่ย จี เอ หรือว่า จี บี พี เอ ยู ดี เนี่ยเป็นเป็นเป็นขาซิ่งนะฮะถ้าพูดตรงๆ มันก็คือขาซิ่ง เป็นสายซิ่งแล้วก็แล้วก็ จี เจ อีกตัวหนึ่งนะครับ จี เจ ก็คือ จี บี พี เจ พี วาย นะครับอังกฤษเทียบกับ Japan นะครับ คู่เงิน สอง ตัวนี้ก็จะเป็นสายซิ่ง เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ให้ดู Japan อยู่ไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนอืมอ่านี่ไง เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นสายซิ่งคล้ายๆกัน เห็นไหมฮะ อันนี้คือกราฟรายหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาดู สี่ ชั่วโมงกันบ้าง เห็นไหมสี่ชั่วโมงก็ demand supply ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือ demand เห็นไหมครับ demand supply supply ก็จะเป็นกลุ่มสอง supply แล้วเห็นไหมฮะ มีการรีขึ้นไป test test อ่า อันนี้ก็คือแนวต้าน เห็นไหมแนวต้าน ขึ้นไป test แนวต้าน แต่ในในขณะเดียวกันก็สร้างกลุ่มราคาเป็นของอ่าโซน supply นะครับ ก็มีโอกาสที่จะดันลงมาต่อนะครับ แต่แต่ในในขณะเดียวกันเรา มันก็เป็นเทรนขาขึ้นนะ เห็นไหมเออก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ก็ต้องดูต่อไปนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเอา แมค ดี มาจับ เห็นไหมฮะ ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ก็ถ้าเป็น เอช หนึ่ง เนี่ย มันเป็นเทรนขาขึ้นก็จริงอยู่ แต่เห็น แมค ดี ไหมครับอ่ามัน slope ลงแล้ว เห็นไหมครับ มัน slope ลงแล้ว นั่นแปลว่าตัวโมเมนตัมของการกำลังซื้อเนี่ย มีการขัดแย้งระหว่างเทรนขาขึ้นกับโมเมนตัมที่มันลดลง นั่นก็อาจจะแสดงได้ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงลงมาถึงถึงถึงตรงนี้นะครับสองช่วงแล้วกันสองช่วงจะเป็นโซนโซน demand ที่ หนึ่ง กับโซน demand ที่สองนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าจะเล่นก็ไปวิเคราะห์กันต่อแล้วกัน แต่คงไม่ทันนะครับคลิปนี้น่าจะต้องออกไปก่อนนะครับ ก็เป็นการสอน เห็นไหมฮะ ก็จะมีโซน Demand Supply ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะ อันนี้คือ เอส หนึ่ง ชั่วโมงเห็นไหมฮะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่า จี เอ นะครับ อ่า ก็ลองลองดูไปนะครับ ต้องลองดูสำหรับมือใหม่ก็ลองวิเคราะห์ลองตีบ่อยๆ ลองใช้เครื่องมือที่หลากหลาย แต่แต่ก็อย่าไปใช้เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้จิตใจเราเนี่ย คือมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะไหวเอนไปตามเครื่องมือเงี้ย เราจะไม่ได้อยู่กับราคาที่เป็นความความเรียวนะครับ ความจริงนะครับ ก็สำหรับ Demand Supply ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว มีแค่นี้แหละนะครับ ก็ไปดูรูปแบบในเรื่องของทฤษฎีแล้วก็เอามาลองตีปุ๊บ ใช้ Demand Supply แล้วก็ใช้ support and resistance นะครับ แล้วก็ใช้ trend line นะครับ ใช้เครื่องมือไอ้กลุ่มบนๆเนี่ย ลองใช้เครื่องมือแล้วก็ตีไปก่อน แล้วก็ดูทฤษฎี Dow Theory นะครับ พ่อทุกสถาบันนะครับ แล้วก็ยังไงก็ลองปรับใช้ดูก่อน ถ้ามีปัญหาสงสัยตรงไหน ก็ลองทักมาถามเข้ากันลองทักมาถามกันได้นะครับ มีเวลาว่างผมก็ยินดีตอบนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็อยากให้ฝึกกันเยอะๆนะครับสำหรับมือใหม่ฝึกฝึกให้เยอะถ้ามีเวลาว่างนะครับ ฝึกดูเราอาจจะไม่ต้องเทรดก็ได้ แต่เราพยายามอัปเดตตัวเราเองพยายามฝึกดูว่าเออตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมีข่าวอะไรไหมหรือมันมีปัจจัยอะไรนอกมาบ้างนะครับ ก็ลองฝึกดูเรื่อยๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ